เอาจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
ลง
ม วันนี้น้องปอจะมารีวิวอะไรคะ เยลลี่พิษอะไร
อืม พิซซ่า
พิซซ่าค่ะ อันนี้ใครซื้อให้นะคะเนี่ย ลุงอะไร
ลุงเป้
ลุงเป้ป้าจอยซื้อให้น้องปอนะคะ เดี๋ยวปอจะมาแกะให้ดูนะคะพี่ๆอืม แกะได้ไหมคะ ดึงออกมามันจะเป็นยังไงคะลูก <laughs> ยังดึงไม่ได้นะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ โอเค โอเค จริงๆมันมีหลายอันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวปอจะลองกินให้ดูนะคะ
เนี่ย
โอเค อย่างนี้ถูกต้องอ่ะ เดี๋ยวปอจะลองกินให้ดูนะคะ เปิดออกมา ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ หยิบออกมาหนึ่งชิ้นค่ะ มันมีรสชาติไงคะลูก เหนียวนุ่มไหมคะ
นุ่ม
เหนียวนุ่ม แล้วหวานหรือว่าเปรี้ยวหรือว่ายังไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอคะ หวานด้วยไหม สรุปว่าอร่อยไหมคะ
ด้วย
อ่ะเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม ไปลองชิมกันดูนะคะ ขอบคุณด้วย ขอบคุณลุงเป้ป้าจอยด้วย
แม่แม่นี่เยี่ยม
ใช่ ขอบคุณลุงเป้กับป้าจอยด้วย ขอบคุณค่ะ ก้มหัวค่ะ โอเค บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่